อรุณสวัสดิ์วันจันทร์ เสียงนี้คือเสียง อะไรนะ จะว่าเสียงดีเจก็ไม่เชิง นะจะว่าเสียงนางฟ้าก็ไม่เชิง โอ้ยเดี๋ยวผมติดเปียกเลยนี่ตอนนี้ขับรถยังไม่ถึงศาลอาญาเลย สระผมค่ะถ้าออกสไตล์นี้ไม่ต้องอะไรมาก นะคะถ้ามาสไตล์นี้คือ สระผม เปียกอยู่เลยข้างหลังเปียกมาก สระผมเราก็มาเดินทาง วันนี้ติดจัดรายการ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงพอพูดหรือเปล่า เอาตามปกติติดจัด4 ชั่วโมงสดนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคราวนี้มาเป็น6 ชั่วโมง แล้วก็1 ชั่วโมงโอ้ย1 ชั่วโมงนี่ทำอะไรไม่ทันหรอก ไม่พอพูด ไม่ขนานับ น้องๆเจ้าหน้าที่เขาจัดเขาบอกว่า ผมลองจัดดูแล้วครับพี่ครับ4 ชั่วโมงเนี่ย ผมเปิดเพลง5 เพลงผมยังไม่มีอะไรจะพูดเลย แต่ตีเนี่ยหัวรายการ1 เพลงแล้วก็พูดยาว1 ชั่วโมงยาว หัวยุ่งหน่อยนะคะ มันเปียกไงต้องรอให้ผมแห้งก่อน มันแล้วแต่ ดวงแล้วแต่พรสวรรค์ของแต่ละคน อย่างเขาบอกว่าคนเกิดวันพุธเนี่ย พรสวรรค์ของเขา เสน่ห์ของเขาคือการพูดคือการเจรจา ความคิดความอ่านเขาเฉียบแหลมเฉียบขาดมองคนอ่านคนขาด นะคะ นี่คือคนเกิดวันพุธ ดาวพุธคือดาวธุรกิจดาวสติปัญญา นะคะดาวธุรกิจดาวสติปัญญาดาวคำพูด แต่ก็ไม่ใช่ว่าคนเกิดทุกพุธมันจะต้องเจ๋งนะมันก็อยู่ที่การฝึก ทุกวัน ทุกวันเกิดทุกวันดีหมดสำหรับตัวตีนะแต่มันจะเด่นไปคนละแบบเด่นๆของมันแต่คราวนี้ ไม่ใช่ว่าคนเกิดวันพุธทุกคนจะเก่งสติปัญญาที่คนก็อยู่ที่การฝึก ถ้าคนวันพุธคนนั้น ฝึกอ่านฝึกพูดฝึกเขียนฝึกเรียนรู้ฉลาดแน่นอน 1,000,000% ฝึกปฏิบัติ แต่ถ้าพูดนั้นขี้เกียจตายห่า <laughs> ก็ไม่มีประโยชน์ นะคะ สำหรับตัวติมันทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ทั้งไสยศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ถ้าเรื่องว่าจะพูดงมงายไม่ใช่ตัวติเป็นหมอดูแต่ไม่งมงาย แบบนะ ไม่มีลูกประคำไม่มีคุณสังเกตดูหน้าดิสิ คุณเหมือนหมอดูคนอื่นหรือเปล่า ไม่มีลูกประคำไม่มีอะไรนะ ทำให้หน้า กลัว <laughs> ถ้าพูดภาษาเพราะๆก็คือหน้าเลื่อมใสแต่ติว่าดูน่ากลัวมากกว่า นะไม่ต้องไปตัดผ้าลายเสือมาเป็นหนังฤาษีผ้าห่มฤาษีไม่เป็นฤาษีแล้วอย่าเป็นฤาษี ไม่เป็นพระแม่กวนอิมก็ไปทำไม่เหมือนพระแม่กวนอิม ไม่เหมือนพระแม่อุมาไม่เหมือนพระแม่กาลีก็ไปทำให้เหมือนพระแม่กาลีตลก <laughs> ก็เรียกคนไม่เต็มบาทไม่มีความภูมิใจในตัวเอง เอาจริงๆ คนที่ภูมิใจในตัวเองศรัทธาในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยเขาจะไม่เป็นใครหรอกเขาเป็นตัวเขานั่นแหละ ถ้าเขามั่นใจว่าเขาเก่งเขาดีเนี่ย เขาจะเป็นตัวเขา ไม่ต้องเอาอะไรมาใส่บ้าบอคอแตกแต่งตัวให้เหมือนเทพองค์นั้นองค์นี้ ตลกแบบนี้คือ คนขาด คนขาดคือติงต้อง ขาดความเชื่อมั่นนะขาดอะไร ขาดปัญญา เดี๋ยวติดชิดขวากัน ถึงแยกรัชดาละ200 วิโอ้สู208 วินานเหมือนกันนะ ติมาหลายๆสายติไม่ได้มาแบบ คือเราตื่นรู้จากการประสบการณ์ตัวเอง นะเราไม่ได้ตื่นรู้ จากอะไรอ่ะ จากไสยศาสตร์ ถ้าถามว่าผีมีจริงไหมติก็ว่ามีจริงอะ ถ้าถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหมติก็ว่ามีจริงอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็อยู่ส่วนท่านนะแม่ ผีก็อยู่ส่วนผีแต่บางครั้งผีอาจจะมาวุ่นวายกับคนเพราะว่าอะไร เขาเป็นสัมภเวสีเขารู้เขาไม่ได้ไปผุดไม่ไปเกิดจากการกระทำของเขาเปรียบในนี้จากการกระทำของเขาตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ นะ ทำดีคงไปเกิดแล้วล่ะถ้าทำชั่วก็เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย นะ แต่คนก็ไม่ค่อยเชื่อกัน เชื่ออะไรก็คิดอย่างนั้นเชื่ออะไรทำอย่างนั้นปฏิบัติอย่างนั้นถ้าไม่เชื่อก็คือไม่ปฏิบัติแค่นี้แหละจบ แล้วถามว่าเราต้องไปบังคับให้คนอื่นปฏิบัติแล้วเชื่อตามเราไหมไม่จำเป็นเพราะตัวใครตัวมัน ตายก็ตัวเขา ชิบหายก็ตัวเขาดีก็ตัวเขามันไม่เกี่ยวกับเราเหมือนบางคนมีเงินเนี่ย เห็นคนมีเงินแล้วต้องพินบพินอบต้องเป็นขี้ข้าต้องอยู่ใต้ส้นตีนเขาอย่างเงี้ย คนได้เงินกับเขาปะล่ะ เป็นสุนัขรับใช้เงี้ยอยู่ในเครื่องแบบดีๆ กลายเป็น สุนัขรับใช้ใต้ตีนซะงั้นอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ เพราะเห็นว่าเขามีเงิน ความเป็นศักดิ์ศรีอาชีพเลยไม่มี จบพอละ <laughs> ไปเจอกันที่สถานีนะบ๊ายบาย รักคนชม